สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลพาทุกท่านมาดูอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่แปลงนาทดลองที่สำนักงานไร่ฝึกทดลองคณะเกษตรศาสตร์แต่ก่อนเดิมทีนี้ก็เป็นในส่วนของแปลงนาข้าวหอมวารินนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้ครับมาปรับ ในส่วนของการ ปลูกปอเทืองนะครับเพื่อที่จะปรับโครงสร้างดินนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยพืชสดก็ว่าได้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มไนโตรเจนให้กับดินนั่นเองนะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆจะไปพูดคุยกับ นักวิจัยนะครับน้องอ้อนะครับน้องอ้ออยู่ตรงนี้นะครับสวัสดีครับน้องอ้อครับ
สวัสดีค่ะ
อ้อทำหน้าที่อะไรนะ
เอ่อตอนนี้นะคะก็คือเป็นทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยวิจัยของรองศาสตราจารย์ดรสุรีพรเกตงามค่ะ การวิจัยหลักก็คือจะเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนา เป็นการพัฒนาพันธุ์ข้าวแล้วก็ มี มีการเปรียบเทียบแบบดูดูแลน้องแบบดูแปลงเปรียบเทียบผลผลิตข้าวที่ที่เราได้ทำการพัฒนาโดยใช้เครื่องหมายโมเลกุลช่วยในการคัดเลือกค่ะ
อืม
ตรงเวิ้งตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นจะมีแปลงทั้งทั้งแปลงปลูกขยาย เมล็ดพันธุ์ข้าวเจ้าหอมวารินของอาจารย์สุริพรนะคะแล้วก็มีแปลงทดลองงานวิจัยที่ที่เป็นภายใต้โครงการวิจัยต่างๆของอาจารย์ค่ะแล้วก็มีปัญหาพิเศษของนักศึกษาพืชไร่ปีสี่ค่ะก็จะมาทำที่ที่การทดลองนี้ค่ะซึ่งซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นเป็นทุ่งปอเทืองที่ ที่เราปลูกเพื่อเป็นการเพิ่มไนโตรเจนในดินแล้วก็ ปรับปรุงดินไปในตัวค่ะเพราะว่าดินที่ที่ที่ไร่ฝึกเนี่ยค่ะเป็นเป็นดินเป็นดินทรายเป็นที่มันไม่มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะก็คือเป็นการปรับโครงสร้างดินแล้วก็เพิ่มปุ๋ย
ครับ เขาออกดอกนานไหมช่วงเวลาออกดอก
ออกดอกอ่าจริงๆตรงนี้จะออกดอกประมาณที่อายุสี่ห้าสิบถึงหกสิบวันนะคะก็คือมีประมาณสิบวันก็จะ ถ้าถ้าเป็นปุ๋ยถ้าถ้าตอนนี้นะคะก็คือ ตรงนี้น่าจะประมาณอายุหก จะหกสิบวันแล้วค่ะก็คือจะจะดำเนินการไถกบเพื่อเพื่อหมักให้เป็นปุ๋ยพืชสดในดินแล้วค่ะตอนนี้
อุ้ยงั้นใครที่จะมาถ่ายรูปถ่ายภาพนี่ต้องมาภายใน
ก็คือต้อง ภายในที่
หนึ่งอาทิตย์นี้
ค่ะใช่ค่ะภายในอาทิตย์นี้เพราะว่าอาอาทิตย์อาทิตย์หน้าน่าจะดำเนินการไถแล้วค่ะถ้าถ้าจะมามาเยี่ยมชมแปลงก็
อืม
ต้องต้องภายในอาทิตย์นี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
สูงไหมอ้อต้น เราลงไปดูไหม
สูงค่ะ
เดี๋ยวพี่ลงไปด้วย โอ้โหอ้ออ้อสูงเท่าไหร่อ้อนะ
ร้อยหกสิบสองค่ะ
ร้อยหกสิบสอง
ค่ะตรงนี้ก็สูงกว่าค่ะ
โอ
สูงมาก
้เอาแล้วพี่เข้าไปยังไงครับนี่ สูงเกินไปครับอ้อ
เดินเดินเข้ามา ค่ะ
เดี๋ยวพาชมหน่อยพาเข้าไปหน่อย
ค่ะก็จะสูงประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปตะลุยป่ากันนะครับ โอ้โหอ้ออ้อรอด้วยนะครับ ข้างล่างนี้ไม่เบ็ดไม่มีโคลนนะ
ไม่มีโคลนค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่กำลังตะลุย
ดินทราย
เราเหยียบไปได้เลยใช่ไหมเพราะยังไงก็จะเป็นในส่วนของอ่าไถกลบอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะเหยียบได้เลยค่ะ
อ่าโอ้โห
แต่ว่าถ้าถ้าเขาปลูกที่ ที่พวกเขาให้โชว์ก็ไม่น่าจะไปเหยียบ <laughs> แต่อันนี้ก็คือเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราก็จะ
<laughs> ใช่ใช่ ไหนไหนขอดูก่อน โอ้นี่ใช่ไหมในพื้นที่ปลูกข้างล่างเอ้าก็มีหญ้าอยู่นี่อ้อ
ค่ะ มีค่ะ เพราะว่ามันมันมันเกิดก็ไม่ค่อนข้างที่สม่ำเสมอแต่ว่าช่วงไหนที่มันไม่มี ไม่มีปอเทืองขึ้นมันก็จะมีหญ้าค่ะไถกบอีกทีหนึ่งค่ะ
อ้อขอมาดูในในในส่วนของ ต้นปอเทืองหน่อยดอกปอเทืองยังไงมันในส่วนประกอบของปอเทืองมันจะมี
ค่ะ
ยังไงบ้างอ้อเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะตอนนี้ก็ เอ่อมันมันกำลังออกดอกค่ะก็คือจะดอกก็จะบานไล่จากข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ
อ่าฮะ
แล้วทีนี้พอติดดอกแล้วมันก็จะ ออกมาเป็นฝักค่ะซึ่ง จะเห็นว่าบางต้น
ไหนไหนฝัก
บางต้นนะฝักขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เพราะว่ามันมันมันอายุ
เดี๋ยวนะไหนชี้ให้พี่ดูหน่อย
เหมาะแล้วค่ะ
แล้วเป็นฝักได้ยังไงต่ออ้อหมายถึงว่าเขาเขาจะแห้งแล้วก็เป็น
ก็จะเป็นเมล็ดต่อไปค่ะแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ถึงขั้นเอาเมล็ดค่ะก็คือ
เมล็ดใช่ป่ะ
จริงๆอ่ะมันมันตอนนี้นะมันมันเหมาะหรือว่าพร้อมในการที่จะไถกบแล้วค่ะแต่ว่ายังไม่ไถเพราะว่าเราเราจอง เราเพราะว่าอยู่ที่นี่เราเราต้องจองรถไถจากสำนักงานไร่ฝึกค่ะ
อืม
เรา
อ๋อ
เราเรายังไม่ได้คิวก็น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมผมกำลังสงสัยว่าผมจะลงมาทำไมอะครับ อ้ออ้อเราลงมาทำไมอ้อ
พี่อยากเห็นบรรยากาศข้างใน
อ่ะเดี๋ยวมาทิ้งท้ายตรงนี้
ตรงกลางๆก็จะไม่สูงมากค่ะ
ทิ้งท้ายตรงนี้อ้อเอาเป็นว่าในเรื่องของเกษตรกรนะครับที่ที่จะทำเขาเรียกว่า
ค่ะ
ปรับปรุง คุณภาพดิน
ค่ะแล้วก็เป็นการเพิ่มพวกปุ๋ยไนโตรเจนด้วยอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดินก็สามารถปลูกปอเทือง หลังนาได้ค่ะก็
มันมันดีมันดีกว่า มันดีกว่าที่เรา พูดถึงผลผลิตที่เราปรับปรุง คุณภาพดินนี้มันเป็นไงเรามีการเปรียบเทียบแล้วเป็นไงดีกว่าไหม
ค่ะตอนตอนที่มาลงการทดลองที่ที่แปลงนี้ครั้งแรกค่ะก็คือมันยังไม่ไม่ไม่มีการปรับปรุงบำรุงดินเลยค่ะก็ ผลผลิตข้าวก็ได้ไม่เยอะค่ะแบบ
อืม
พอพอหลังจากที่ที่อาจารย์มามาแล้วก็ให้ปรับปรุงให้ปลูกปอเทืองตลอดอย่างเงี้ยค่ะผลผลิตมันก็เพิ่มขึ้นเหมือนของข้าวของวารินก็ เพิ่มจากประมาณห้าร้อยหกร้อยตอนแรกๆก็เพิ่มเป็นแบบเก้าร้อยเกือบหนึ่งตันต่อไร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เห็นผลค่ะ
อืม ซึ่งกรมเขาเรียกว่ากรม
กรมพัฒนาที่ดินค่ะที่ที่ตรงสว่างวีระวงศ์นะคะ
เออ โอ้
ค่ะอันนั้นไปขอ เกษตรกรก็ไปขอได้ค่ะเขาก็ เขาก็ให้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 กับเขามีให้เกษตรกรแล้วก็หรือว่าหน่วยงานสามารถไปขอที่นั่นได้ค่ะ อันนี้ก็
อ๋อ
ก็ไปขอจากที่นั่นแหละค่ะมา
อืม
แล้วเขาก็จะ ก็คือเรามีพื้นที่เท่าไหร่ก็ เขาก็จะให้อัตราสูงสุดก็คือให้แบบคนละห้ากิโลกรัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าถ้าเราบอกว่าถ้าเรามีพื้นที่หนึ่งไร่แต่
ปลูกก็ไม่ก็ไม่ยากใช่ไหมปลูกนี้
ไม่ยากค่ะไถกบ
หวานเลย
ไถกบปอไถกบตัวตอซางข้าวเสร็จแล้วก็ ทิ้งให้ให้ให้มันแบบย่อยสลายสักสองอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะก็ ก็จะมาหว่านอีกทีนึงแล้วก็ไถกบแบบกบแบบตื้นๆให้เมล็ดมันสามารถงอกขึ้นมาได้อย่างเงี้ยค่ะก็
แล้วไม่ต้องไปดูแลอะไร
ไม่ได้ดูแลค่ะอันนี้ก็ไม่ได้ดูแลก็คือ แต่ว่าตอนที่ไถกบดินมันยังมีความชื้นอยู่มันก็เลยแบบ
อืม
ขึ้นมาเองได้ค่ะ อันนี้ก็ไม่ได้ดูแลค่ะเพราะทีนี้มันมันพอดีกับที่ฝนฝนมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ก็พอดีกัน
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เฮ้ย แบบนี้น้องน้องนักศึกษาที่จะทำงานวิจัยก็จะต่อเนื่องเลยใช่ไหม หลังจากไถไถกลบ
ใช่ค่ะ
อ่า
ก็คือต้องอันนี้น่าจะต้องไถกบอีกประมาณสองอาทิตย์เพื่อให้ต้นต้นพวกเนี้ยค่ะมันย่อยสลายในดิน
ครับ
แล้วก็จะมาเตรียมจะเป็นการเตรียมแปลง วิจัย ของฤดูนาปีหก หกห้านี้ค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่า วันนี้ขอบคุณน้องอ้อนะครับ พาชมนะครับ
ค่ะ
อากาศอาจจะร้อนหน่อยนะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ นี่คือทุ่งปอเทืองนะครับ ใครที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมชมนะครับ ก็มากันได้เลยนะครับ ที่ คณะเกษตรศาสตร์นะครับสำนักงานไร่ฝึกทดลอง แต่ต้องรีบมานะครับ เพราะว่าสัปดาห์หน้านี้จะไถกลบแล้วนะครับ ลาไปก่อนครับทุกท่าน สวัสดีครับ